สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ทำงานตรงนี้นะครับ ฝนตกหลายวันนะครับ ติดต่อกันไม่ได้ทำงานนะครับ ฟืนมันเปียกนะครับ วันนี้เริ่มแห้งนะครับ เมื่อวานฝนไม่ตกนะครับ ก็มาทำงานตรงนี้นะครับ เตาถ่านมันเล็กนะครับ แค่นี้ก็เต็มแล้วนะครับ เตามันน้อยนะครับ เวลามีฟืนเยอะนะครับ เตามันก็เล็กนะครับ เวลามีฟืนเล็ก ไปทำเตาใหญ่มันก็หายากนะครับ เพราะแถวที่บ้านไม่ค่อยมีสวนนะครับ การ รับจ้างทำสวนนะครับ มันก็ไม่มีนะครับ ต้องไปหาไม้เองนะครับ ที่เขามาให้เราไปแต่งไปทำมันก็ไม่ค่อยมีนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ก็ไม่เช้านะครับ เริ่มสายแล้วนะครับ มีแดดนะครับ วันนี้ก็คงจะร้อนตับแลบนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆ ล้าวหมูนะครับ ชีวิตของเกษตรกรนะครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับ อาชีพนี้มันก็ไม่มีความสบายนะครับ มันก็ลำบากตลอดนะครับ จนทำไม่ไหวนะครับ ไม่ทำก็ไม่มีนะครับ ท้องมันก็กินทุกวันนะครับ ใส่เท่าไหร่มันก็ไม่เต็มนะครับ คนเรายิ่งอยู่มากนะครับ ก็กินมากนะครับ มันก็มีความจำเป็นต้องกินทุกวันนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ทำงานตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำงานต่อนะครับ ก็จะจบการทำคลิปไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปค่อยเจอกันใหม่นะครับผม